พวกเรามาหลบใต้ต้นข้าวโพดนะครับผม
ใช่ครับวันนี้จริงๆตอนนี้นี่เป็นคาบแรกของวันพุธนะครับม.3/2ใช่กำลังทำงานกันอยู่นะครับ แต่ว่าร้อนมากร้อนอย่างแรงเลยอะใช่ปะ
ใช่ครับ
คุณเพชรร้อนมาก
ร้อนชิบเป่งเลย
ร้อนมากนะครับ ซึ่งอากาศนี้ใช่ตอนนี้เรามาหลบแดดกันอยู่
นี่
ซึ่งมีกว่าจะได้นี่แต่ละคนนี่โอ้โห ตอนเงินปานีตมาก คราวนี้เราจะทำอะไรกันดีคุณแบบ Q&A ไหม
Q&A อะไรยังไม่มีคำถามเลย
ใช่มันไม่มีคำถาม
งั้น ในเฟซไงที่ผมโพสต์ไปเดี๋ยวไปเปิดเปิดไม่ได้อะต้องเอาโทรศัพท์อัดเปิด
โอเคนะครับคุณถือดีๆคุณถือกล้องดีๆ
ครับผม เดี๋ยว เราทีมงานเราจะเปิด Q&A ดูนะครับผม
มาแล้วครับ ขึ้นมา อุ้ยไป36แล้วอะเร็วมากเลย
เข้าเฟซเลยครับผม
เข้าเฟซคุณเพชรเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ตั้งกล้องนะ
เฟซ
ตั้งกล้อง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เสียงอะไรวะ
เหี้ยเลย ครับผม
ครับผม
นะครับคำถามแรกเลย
คำถามแรกนะครับผม
รักเราไหมครับจากติว รัตนาพิชัยนะครับ
จะพูดว่า ใช่
นะครับ
คำถามแรกนะครับผม
รัก จาก รัตนาพิชัย
ถ่ายรายการอยู่
ถ้ารายการอยู่ครับเบาๆ
รักเราไหมเหรอครับ คือจะพูดเรื่องไงดีอะ ผมรักพ่อรักแม่มากกว่าครับคำถามต่อไปเลยครับ
โอเคชอบน้องเขาไหมนะครับจาก ปาติญญานะครับลิ้มเจริญนะครับ
น้องคนไหนนะครับต่อไปครับผม
ปาติญญาลิ้มเจริญ อ๋อแล้วคำต่อไปนะครับจากนภคันวัฒนาวิจารณ์นะครับข้าวไข่เจียวอร่อยไหม
ข้าวไข่เจียวก็อร่อยนะครับถ้าใส่กับกะเพราด้วย
จากอวการจากใครเล่านะครับขายน้ำมันมะพร้าวไหม
น้ำมันมะพร้าวเหรอครับ น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าว เอ้ย
น้ำมันมะพร้าว
น้ำมะพร้าวครับ
ไม่ขายครับไม่ขายน้ำแต่ว่า ขายยาครับ
จากธนวินสุวรรณนะครับจะทำเสื้อไหม
ทำครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวพวกผมจะทำเสื้อขายนะครับผม
จากกตัญญู สุรรักษ์นะครับ เมื่อไหร่จะแจกวาร์ป
นั่นน่ะสิพวกเรายังไม่รู้เลยจะทำแจกวาร์ปเมื่อไหร่ครับผมยัง จะแจกวาร์ปมาผมแต่ว่าคนในห้องเรานั้น
ไม่เอื้อมอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ช่วยเลยอ่ะ
มัน
นะครับ
พูดไม่ถูกพูดไม่ออกบอกไม่ถูก
ใช่ คือแบบว่าเอาจริงๆก็คือเข้ารายการไม่เป็น
ใช่ครับแล้วดู
สมมติถ้าถามไปขอสามคำก็จะพูดแบบไม่รู้เรื่อง
ใช่จะพูดแค่ประมาณคำสองคำไม่ก็สี่คำใช่ครับ
ก็จะ แล้วก็จะขำเลยครับก็เหมือนจะหลุดไปเลยอ่ะก็คือไม่มีสติ
นี่คือคนที่จะไปออกรายการใช่ไหม คือคนที่จะไปถ่ายหนังนะครับผม
ไม่ควรเลยนะครับคือแบบ สติไม่อยู่กับกล้องเลยอ่ะแบบเนาะไปเรื่อยแหละแบบคิดอะไรไม่ออกก็ถามเพื่อนแบบ
ใช่ ไปเรื่อย เอาไงดีวะ
ไปเรื่อยเลยไม่มีความ professional หรือว่า
ใช่ครับ
สังคมแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคุณแบบ
บูลลี่ไซเบอร์
ไม่ใช่ บุคลิกแบบบุคลิกต่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่ได้เลยถามแล้วก็แบบเหวออะ
ถามแล้วก็เหวอ
เหวอเลยแล้วถามเพื่อนแล้ว
ถามอย่างตอบอย่างครับ
หัวเราะ
ฮ่าฮ่า
แบบพยายามจะสร้างจุดเด่นให้ตัวเองครับแต่ว่า
ใช่
จริงๆในสังคมนี่ไม่ต้องการจุดเด่นหรอกครับ
ใช่ครับ
ใช่มันก็คือแบบ
มันอยู่ยากครับมีจุดเด่น
ต้องการคนปกติก็พอแล้วอะ
ครับ
ใช่
มีอะไรจะเล่นต่อไหมผม
เออ
นี่คืออะไรว่ามึงเฟลกับชีวิตเหรอ นี่คืออะไร
รู้สึกแย่ปะ
เฮ้ยเจ้านายอย่าเข้ากล้องไอ้เหี้ยกูสองคนก็พอแล้วไอ้สัส
รู้สึกแย่ปะ
ไม่บางทีนะงูอาจจะอยู่แถวนี้
อยากให้งูฉกไข่มาก
ได้ลุง
มึงเคยสังเกตไหมถ้าสมมติแบบไอเนี่ย
เขียวๆเรื่อยๆอะ
สมมติไอสีมดเดินมาเงี้ยมันจะมองมึงยังไงสายตาไงแม่งตามันคงมองเงี้ย
นี่มันเตอร์ปกไม่ดี
มันคงจะงงทำไมมึงถึงมีด้นออกมา
อ้าว สวัสดีกล้องครับ
พวกเราตอบ Q&A ไปแล้วนะผม
อะไรวะ
ข้าวโพด อ๋อตอนข้าวโพดใช่ไหม
มึงยังไม่ท้อกับหมอนอีกเหรอ ไม่รู้กี่ลูกนะ
ทำไงดีนะ
ว่าต้นไอ้ควายต้องอร่อย เพราะกูยังไม่เคยลอง
มันต้องมีเอฟเฟกต์ไว้เพชร
โอ้โห
เอฟเฟกต์
เอิญ
มึงเคยดูกองถ่ายวันที่มันจะมีฝุ่นเขาเหรอ
ไม่เคยดูเจ้านายเจ้านายอยาก
งั้น
ฝุ่นแล้วเหรอ
เจ้านาย
ฝุ่นแล้วเหรอธรรมชาติกู
มึงเอาเจ้านาย
ไอ้เต้ลุง
มา ผีมีผีด้านหลังครับผม
งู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 ไอ้เหี้ย
เจ้านายเจ้านาย เจ้านายเจ้านายมึงดึงขนนะเอาให้หน่อย เสร็จแล้วหน่อย
เจ้านายเหยียบไหมไอ้เหี้ย
ครับผมคุณน้าช่วยเปิด YouTube หน่อยดูว่าช่องพวกเรามีคนติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
ขอบคุณไหมขอบคุณคนดูไหมไม่มีเลย
ต้องขอบคุณ
เอ้ยไม่ขอบคุณที่แบบว่าข้อมูลนู่นนี่ให้ความร่วมมืออะไรเงี้ย
ใช่ขอบคุณคนที่แบบไม่ด่าพวกเราไม่ติอะไรพวกเรานะผมขอบคุณถ้าติพวกเราก็จะรับไว้นะผม
ใช่ ใช่เราจะไม่แบบว่าอะไรคืนแน่นอน
ใช่ครับเราจะไม่ด่าคืนครับ
ชอบเลยนะติเนาะ
ใช่ เราชอบในการด่าเอ้ยชอบในการตินะครับผม
ใช่เพราะว่าอยากปรับปรุงตัวเองเหมือนกันเนาะ
ใช่อยากปรับปรุงตัวเองเหมือนกัน
เพราะว่าจะแบบว่าม .4 ก็จะ ได้
ย้ายก็
ไปพัฒนาตัวเองอะ
พวกเราก็จะแยกย้ายกันนะครับผม
ใช่
ก็คงอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ก็ต้องดูอีกทีนะผม
จะพยายามทำคอนเทนต์ที่มีสาระมากขึ้นดีมากขึ้น
ถ้า ใช่ถ้าอาร์ ตสอบไม่ติดโรงเรียนก็จะมาอยู่กับผมนะครับผม นี่คนติดตามเท่าไหร่แล้วคุณนัท
คนขอบคุณคนติดตามทั้ง37คนเอ้ย
เฮ้ย
อีก3คนจะ40แล้วอะ
ใช่ครับคนที่ดูเนี่ยคนดูกี่คน
คนดูทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
ตั้งแต่มีไอ้นี่มาต้องพันแล้ว
1,000 คนคือ
1,000 วิวที่มีความหมาย
ใช่ 1,000 วิวที่ดูนะครับผมแต่คน subscribe แค่37 คน
ใช่
คือดูแต่ไม่กด subscribe อะผมเสียใจนะจริงๆ เสียใจมากๆเลย เจ็บมากๆ
บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมลง2คลิปแล้วเงียบนะครับคือ
คือ
จริงๆอ่ะมันมีคลิปที่ดีแต่แม่งมีปัญหา
ใช่ครับ ใช่ครับคือ
ดีที่สุดเลยอ่ะตั้งแต่ทำมา
ใช่มันมีเฮ้ยมันมีคลิปดีนะครับผมแต่ว่า บางมันมีคลิปดีแต่ไฟล์เสียงมีปัญหา
ใช่มีปัญหา
ไฟล์ภาพมีปัญหา แล้วเราก็ทำคลิปแล้วมันจะมีคลิปดี แต่ว่าไอคนที่มันอยู่ในคลิปอ่ะ มัน
ไม่ดี เช่นตอนนี้จริงๆเราควรจะไปทำคลิปด้วยซ้ำนะครับเพื่อ
ไม่ให้ความร่วมมือ ใช่ครับผม
รีวิวจริงๆอ่ะส่วนปรึกษาเนี่ยน่ารีวิวมาก
ใช่ครับ
ซึ่งพอรีวิวไปแล้วก็จริงๆผลตอบรับควรจะดีอะแต่ว่ามันเกิดข้อผิดพลาดด้วยการเรียนด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่บุคลากรพวกเรา
ใช่บุคลากรทั้ง editor
บุคลาก เออ
เอ้ยไม่ใช่ creator
ไม่ค นในห้องใช่ครับผม
creative อะไรต่างๆก็นะครับต้องเรียนบ้างนะครับเรียนบ้าง
เออแล้วคนในห้องนี้ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่
ใช่
ท้อแท้ท้อแท้กับชีวิต
ตอนนั้นแหละ
ก็ไม่มีตอนไม่ใช่หรอ ดู
ก็ ขอบคุณไหม
ขอบคุณนะครับคนดู
ขอบคุณนะ
1,000เท่าไหร่
1,016 คน
1,016 คนขอบคุณคนดู 1,016 คนด้วยนะครับผม
ดูทั้งหมด
ที่เอาเวลาว่างๆมาดูคลิปพวกผมนะครับผม ถึงจะไม่ค่อยมีสาระแต่ว่ามันจะเป็น
ใช่อาจจะ เออ
มุมมองในแนวของพวกเราใช่ไหม
ใช่ใช่
มุมมองพวกเราว่าพวกเราทำคลิปแนวแบบนี้คือเราคงไม่ทำไอ้ดมน้ำหอมหรอกจริงไหม
จริงๆยังมีคอนเทนต์เยอะแยะมากมายเลยแต่ว่า
ใช่ครับผม แต่ว่าค
กลัวว่าคนไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
นเขา
ตื่นกล้องอ่ะ
เออ
ตื่นกล้องอ่ะ
เขา คึกเขาอะไรของเขาไม่รู้ถามอย่างตอบอย่าง
อืม
นะ
ครับคือเอาจริงๆเหมือนหลุดอ่ะนิดนึง
ใช่ครับไม่ถึงเขา
มันถึงเขาแล้วแหละ
ครับผม ยังไงเดีย
พอไหมขอบคุณนะครับแค่นี้เลยตัดจบเลยไหม
ครับผม ขอบคุณคนดู คนที่ดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
Subscribe กันด้วยนะครับ
ก็
ก็
เจอกันในคลิปหน้าครับผม
เจอกันครับ
สวัสดีครับ